ได้ไหมได้ไหมได้ไหมบอกสวัสดีครับพี่หม่ำครับ
สวัสดีครับคุณสาวครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หม่ำครับ
มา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 
รบรบกวนนะพี่หม่ำ
ผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ใช่รบกวนเลย โอ้มากันเยอะเลย
ครบเลยค่ะ
โอ้มาครบแล้วอ่ะเดี๋ยวเถิบเถิบมาหน่อยเถิบเถิบนิดนึงเถิบนิดนึง
ครบเลยฮะ ไปครับ
เกือบเกือบเกือบ
เออ อ่ามามามาอ่ะผู้หญิงผู้หญิงนั่งนี่ผู้หญิงผู้หญิงนั่งนี่เลยผู้หญิงนั่งนี่
อ่าผู้ผู้หญิงนั่ง
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ผู้หญิงนั่งเลยผู้หญิงนั่งเลยครับ
ผมผมครับพี่หม่ำขอนั่งนั่งนั่งด้วยได้ไหม
อะไรครับ ไปหาเก้าอี้นั่งเองครับ
ให้ขอขอนั่งนี้ไม่ได้ฮะ
นั่งแล้วครับเอานี่นี่เอานั่งนี่เอานั่งนี่
นั่งนี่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 แล้วพวกผมนะครับ
แล้ว เอานี่ไหม โอ้มากันเยอะแยะ
เดี๋ยวเราขี่คอเดี๋ยวเราขี่คอกัน
เก้าอี้ก็ไม่ได้เตรียมไว้ด้วย
นั่งตรงนี้แล้วกัน
ไปข้างหลังมานั่งเองไปไป
แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะเออนี่ไปมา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 
เอาไปเอาหน่อยเราเรามารบกวนพี่เขาเรามา
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องแม่ทำไมน่า
จริงๆพาเขามาซ้อมละครนะครับพี่หม่ำบังเอิญเจอ
ก็ไม่บอกกันไว้ก่อนที่ผมจองห้องไว้แล้ว
แล้ว
ห้อง
ลูกโบไม่ไปบอกพี่หม่ำเหรอ
โอ้ตายตายตาย
หนูบอกทีมงานแล้วเนี่ย เซตเนี่ยมาจากไหนก็ไม่รู้
ยกไว้เองอะ
เออยกเองด้วยยกเองเลยเออเออเถิบมาลูกเถิบมาเถิบมาฝั่งนี้
อ่ะเถอะไปทางโน้นเถอะไปทางโน้นอ่า
ทำไมหน้าตาลูกชายเราไม่เป็นอย่างนี้บ้างวะ
แต่สมัยหนุ่มๆนี่พี่หม่ำก็ใกล้เคียงไม่ใช่เหรอคะ
โอ้นี่ใกล้เคียงเลยใช่ลูกชายผมบอกมานั่นหน้ายังขีดตาปาดอยู่เนี่ย อ้าวชื่ออะไรเนี่ยเล่เล่ขายฝัน
เร่ขายฝันครับใช่
เล่ขายฝันเฉลียงเดอะมิวสิคอล
ค่ะ
เอาเดี๋ยวแนะนำตัวกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวทีละคนเลยนะอ้าวอ้าว
ครับผม
ต้อนครับ
ทอน
เอาบทบทบทที่เล่นบทที่เล่น
บทเล่นเป็นอะไรครับ
รับบทเป็นแสนเก้าครับผม
อันนี้รับไปเลยรับไปเลย
แสนเก้า
เอามีแบบว่าภาพประกอบด้วย
ภาพประกอบภาพประกอบภาพประกอบ
เผื่อใครไม่เห็นภาพฮะ นี่รูปอาจจะหล่อกว่าตัวจริงนิดนึง
นี่ แสนอะไรนะ
แสนเก้าครับ
แสนเก้าก็คือสิบเก้าหมื่นนี่เอง อ่าใช่พี่เป็นคนเรียกแบบไทยๆแล้วเนี่ยจ๊ะ
ครับสวัสดีครับบอยครับ
บอย เล่นเป็นเล่นเป็น
อ่าเล่นเป็นตัวละครลับนะครับ
ตัวละครลับ
นี่อันนี้จริงๆตัวเองก็ยังไม่ทราบว่าเล่น
ครับ ลับมาก
ตัวเองยังไม่รู้ว่าเพื่อนเล่นตัวเป็นตัวอะไรเลย
ว่า
รู้ครับแต่ไม่บอกครับพี่หม่ำ
โอ้ยสงสัยเป็นแมงหวี่แมงวันละมั้งเดี๋ยวดู
รู้แต่ไม่บอก ไม่บอกครับ
แล้วนะครับ
ครับสวัสดีครับตีครับสวัสดีครับ เล่นเล่นเป็นตัวละครลับเอ่อผมเป็น double cast กับพี่บอยครับ
เขาเล่นสลับกันครับพี่หม่ำสลับกันสลับกันครับ
อ๋อสลับกันเอาที่ยังบอกไม่ได้ต้องไปดูเอง
ไปดูไปดูครับ
อ่าแล้วนู่นนะจ๊ะ
สวัสดีครับนัทศักดาธรครับ
เป็นอะไรเป็นอะไร
รับบทเป็นตัวละครชื่อชนะลมครับ
ชื่ออะไรนะ
ชนะลม
ชนะลม
ใช่
เอ๊ะถ้าสั่งพี่เล่นด้วยสักคนได้ไหม
ครับ ได้ครับพี่บอย
เล่นเล่นอะไรนะ
เนี่ยพี่บอยเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ใช่นี่เป็นพี่บอยเลยฮะพี่บอยเลย
โอ้ยไม่ไม่ไม่เขาดูดีอยู่แล้ว
อ๋อเหรอฮะ
ผมขอเล่นเป็นคู่แข่งของแสนเก้าได้ไหม
เป็นไรครับผม
ผม ขอเป็นพันสอง
ไม่ถูกจัง
เอา
พัน
แล้วถ้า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 
อันนี้อันนี้เป็นพระเอกใช่ไหม
อันนี้พระเอกชื่อพันหนึ่ง
พันหนึ่ง พันหนึ่งค่ะ
อ่าพี่หม่ำนี่เป็น
เฮ้ย พันหนึ่ง
ฮะ
เรื่องพี่เป็นเป็นเป็นพี่ชายเป็นพันพี่ชายพันหนึ่งนี่ก่ะพันสอง
ใช่ครับ พันสอง
ดูดีดูดี
อ่าแล้วมาโบโบล่ะจ๊ะ
ค่ะโบรับบทเป็นพระจันทร์ค่ะ
เป็นพระจันทร์
นี่ครับพระจันทร์
พระจันทร์
ให้ดู
นี่อีเกิ้งนี่ดีนี่เอง ไหนใส่อีเกิ้ง
อะไรนะเกิ้ง
เกิ้งเกิ้งพระจันทร์แล้วแล้วแล้วเนี่ยจ๊ะ
ลูกโป่ง
ค่ะ
ลูกโป่ง
รับบทเป็นพายอาค่ะ
อ๋อ แล้วนั่นจ๊ะ
มิ้นค่ะ เล่นบทเป็นเอ่อรับบทเป็นปุยปุยค่ะ
ปุยปุย
คือคือชื่อเขาจะเป็นอย่างนี้ครับพี่หม่ำก็จะมีสองเมือง
ครับ
ถ้าพี่หม่ำดูจากโลโก้ของเราเนี่ยจะเห็น
ผมเมื่อยหันมา
เฮ้ยมันจะมีแบบเป็นเมืองข้างบนพี่หม่ำข้างบนจะเป็นต้นไม้ใช่ไหมพี่หม่ำครับข้างล่างจะเป็นเมืองแบบมีจักรกลเยอะๆเขาจะเป็นเรื่องของเมืองสองเมืองนี้
เมืองข้างล่างกับเมืองข้างบน
ครับแล้วก็มาเจอกัน
มาเจอกัน
เมืองหนึ่งใช้แต่อารมณ์เมืองเนี้ยฮะเมืองของน้องปุยปุยน้องพระจันทร์เนี่ยใช้แต่อารมณ์
ใช้แต่อารมณ์
ชนะลมเนี่ยครับใช้แต่อารมณ์ส่วนเมืองของพันหนึ่งกับพันสองกับแสนเก้า
แม่ขอบคุณมากสิ ที่ให้พันสองมีโอกาสร่วมด้วย
เขาจะใช้แต่เหตุผล แล้วเขาก็มาเจอกันครับพี่หม่ำ
อ๋อแล้ว คิดยังไงคุณสังคิดยังไง
ผมเป็นแฟนเพลงเฉลียงอยู่ครับพี่
เลยครับ
ตั้งแต่เด็กๆเลย
นี่ผมก็ชอบมากเลย
เอาอีกแล้ว
เอาจริง
เสียงสูงเลย
ทีนี้แล้วไปคิดยังไงใครให้ไอเดียหรือว่าเราคิดของเราเอง
แล้วก็เราก็ทีมงานของน้องๆโต๊ะกลมกับทาง Workpoint ครับก็ช่วยกันแล้วก็เอาเพลงของเฉลียงเนี่ยประมาณสามสิบเพลงครับ
ครับ
เอามาเรียงเรียงเรียงกันแล้วก็ต่อกันเป็นเรื่องเร่ขายฝันเนี่ยครับ
โอ้
เป็นแฟนๆเฉลียงก็จะไปฟังได้โอ้โหมีเพลงเกือบเกือบทั้งหมดนะฮะอยู่ในเรื่องนี้
ทีนี้หัวใจของเรื่องสนุกมันเป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักหรือว่าเป็น comedy comedian
อ่ามี
จริงๆเป็นเป็นเรื่อง comedy จะเยอะนะคะแต่ว่าก็มีทุกรสนะคะทั้งทั้งด้านของความซีเรียสนิดหน่อยหรือว่าความรักที่มั่นคงสมหวังไม่สมหวังทั้งหลายทั้งมวลแล้วควรจะไปดูที่ละครเวที
เรื่องเรื่องมันมีหมดเลยครับพี่หม่ำความรักนี่ก็มีเรื่องของเนี่ยสามสี่คนเนี้ยเขาจะรักกันไปวนกันไปวนกันมา
โอ้วนกันด้วยเหรอ
ครับ หมายถึงไม่ใช่ครับคือวนแบบคนนี้ไปรักคนนี้คนนี้ไปรักคนนี้คนนี้ไปรักคนนี้ครับครับ
แล้วนอกจากเนี่ยนอกจากน้องๆทั้งหมดเนี่ยมีใครอีกไหม
มีครับมันจะมีนักแสดงนักแสดงอาวุโสนะครับรุ่นใหญ่ก็อย่างเช่นพ่ออีสุประวัติ
พ่ออีนี่คือสุดยอด
โอ้โหสุดยอดของละครเวทีเลยครับ
ของของนักแสดงแล้ว
ครับผมแล้วก็มีพี่โยยานีตาโมดนะครับ
โอ้เหรอครับ
แล้วก็มีพี่เหมียวประวันรัตน์พี่เหมียวประวันรัตน์ก็ก็เป็นพวกนี้ก็จะเป็นแบบขาละครเลยเล่นแบบโอ้ย
เซียนกันทั้งนั้นแหละ
เซียนเลยน้องๆก็เล่นเข้าขากันดีได้ซ้อมแล้วครับพี่หม่ำ
ครับครับแล้ววันไหนแสดงกันวันไหน
วันไหนนะวันไหนนะ
ช่วงตุลาคมค่ะ
สอง
ตั้งแต่วันที่สอง
วันที่สอง
ถึงสิบแปด
สรุปตั้งแต่วันที่สองอะนะสิบห้ารอบ
ครับ
สองสามสี่ห้าจน
ถึงสิบแปด
ถึงสิบแปดเลยถึงสี่สิบห้ารอบ
ใช่ครับผม
กี่โมงกี่ยามเนี่ย
ก็เราจะเล่นศุกร์กับเสาร์อาทิตย์นะคะศุกร์ก็จะมีรอบเดียวก็คือตอนหนึ่งทุ่มครึ่งแล้วก็เสาร์อาทิตย์จะมีสองรอบตอนบ่ายสองกับหนึ่งทุ่มครึ่งค่ะ
อ้าวยังไงก็ใครที่อยากจะไปสนุกกับละครเลยละครเวทีเรื่องนี้นะครับผมว่าผมดูจากทุกๆอย่างรวมทั้งเด็กๆน้องๆเหล่านี้แล้วครับผมว่าคงจะสนุกสนานอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็บัตรก็ไม่แพงด้วย
ไม่แพงครับ
เออ สามพันห้า
เกลือกลัวครับ
สามพันห้าแปดร้อยสองพัน
ครับ ครับ
พันห้า
ฮะ
นี่ก็เป็น
อ่า
ราคาก็ประมาณนี้แหละนะครับก็ไปดูกันสนุกสนานหัวเราะกันไส้ติ่งแตก
ครับผม ครับผมได้ครับแล้วมีแล้วมีแล้วมีอะไรแอบแฝงเกี่ยวกับบ้านเมืองยุคนี้ด้วยครับพี่
ไฟติ้งแตก
เอ
หม่ำ
อ
มีด้วยครับมีด้วย
และมีเซอร์ไพรส์
มีสองคนนี้ไม่รู้เล่นเป็นอะไร
อ่า
นี่ถ้าถ้าไม่มีผมสองคนเรื่องก็จบนะครับ
อ่า
อ๋อเรื่องไม่จบ
อ่า
ถ้ามีไม่มีสองคนนี่เรื่องไม่จบแน่
เออเรื่องไม่จบ
ครับไม่จบแน่ต้องมีสองคนนี้
จริง อ้าวไปดูกันแล้วกันเป็นละครที่น่าติดตามยังไงก็ต้องขอบคุณน้องๆนะครับละครเวทีเรื่องเร่ขายฝันนะครับขอบคุณทุกคนและคุณสังด้วยครับคุณสังด้วย
ขอบคุณครับพี่หม่ำ ครับผม ขอบคุณครับพี่หม่ำครับ
นี่ครับ อ้าว พักครู่เดียวแล้วกลับมา